มาแนะนำเคล็ดลับแพนด้าของค่ายสเปกนะครับเขาเตรียมกันไว้แล้วพี่น้องครับนะครับแล้วสิขอเล่นให้เบิ่งใน bet ละสี่สิบบาทพอพี่น้องครับขอเล่นให้เบิ่ง bet ละสี่สิบบาทพอ นะครับเดี๋ยวมาปั่นกันเลยพี่น้องฮะเกมนี้บ่สามารถซื้อฟรีเกมได้นะครับเกมนี้บ่สามารถซื้อฟรีเกมหรือว่า free spin ได้นะครับเอามาเบิ่งดอกนี้กันพี่น้องฮะ bet ละสี่สิบบาทได้มาสองร้อยบาท นะครับได้มาสองร้อยบาทนะครับสวยนะเออสวยนะ นะครับ นะฮะเปิดเทอร์โบใส่ไปด้วยพี่น้องครับเปิดเทอร์โบใส่ไปด้วย นะครับเปิดเทอร์โบใส่ไปด้วยนะครับ นะฮะ นะครับแล้วมันจะมีตัว Y มานะครับนะเป็นแพนด้าสามตัวเขาแถวเดียวกันจังเป็นตัว Y นะครับนะเออถ้ามีแพนด้าอีกตัวนึงอยู่นี่จังเป็น Y ให้เฮานะครับ นะครับ ข้อมูลอัตโนมัติเลยละกัน จากสิบเทียพี่น้อง นะครับโอ้โหเกือบได้ นะเกือบได้แล้วนะเกือบได้แล้วนะโอ้โหนี่ครับมาอีกแล้ว นะครับมาอีกแล้วฮะสองร้อยบาท หมุน bet ละสี่สิบบาทพี่น้องครับ bet ละสี่สิบบาทนะครับ bet ละสี่สิบบาทเท่านั้น นะครับแล้วเล่นกันในเบื้องก้อนพี่น้องฮะโอ้โหตัวใหญ่ๆมาหน่อยสินะตัวใหญ่ๆมาหน่อยนี่ไงครับวายมาเรียบร้อยฮะวายมาเรียบร้อยครับ big win ไปครับดอกนี้สวยครับ สวยๆเลยพี่น้องครับสวยๆเลยนะครับสวยเลยฮะอย่างนี้นะครับไหลไปเรื่อยๆ big win ไปครับหกร้อยบาทสวยนะครับสวยเลยสวยเลย นะครับ เรียบร้อยฮะส้มมาอีกครับส้มมาติดๆครับ big win ไปอีกดอกนี้นะครับนะโอ้โหนะช่องกลางพลาดไปนะครับช่องกลางพลาดไปเสียใจด้วยเสียดายเสียดายเลยแล้วมาอีกสี่ร้อยบาทครับ ถ้าในช่องนี้ก็เป็นสวยๆเลยนะพี่น้องนะ เออ นะครับไปต่อฮะ เรียบร้อยฮะ big win ดอกนี้มาอีกสี่ร้อยนะครับ แม่ ดอกนี้เท่าไหร่ฮะแปดสิบบาทนะครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ มาอีกแล้ว เอาไปอีกสองร้อยบาทสวย นะครับ สวยๆเลยนะเออ นะฮะ เรียบร้อยฮะวายมาอีกแล้วครับมาลุ้นตัวอะไรเข้าอีกครับเรียบร้อยครับจับตาดูดอกนี้ดีๆจับตาดูดอกนี้ดีๆครับพี่น้องครับจับตาดูดอกนี้ดีๆครับ bet ละสี่สิบบาทเท่านั้นฮะเรียบร้อยครับแลนไปพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าสองพันบาทพี่น้องฮะ เอออย่างนี้มันต้องอย่างนี้นะครับนะมันต้องอย่างนี้พี่น้องฮะ นะครับมาอีกไหมเออนะครับมันต้องอย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้แหละนะครับรอช็อตเด็ดอย่างนี้แหละมานานแล้วนะฮะ <laughs> นะครับนะผู้ใดอยากเรียนพี่น้องครับนะคันใดไหลทอนกันเสียไหลเศร้าด้วยพี่น้องครับคันใดไหลทอนกันเสียไหลเศร้านะครับนะฮะเตือนสติกันด้วยนะครับเตือนสติกันด้วยนะครับไป ไปต่อพี่น้องครับไปต่อ เรียบร้อยอีกแล้ว big win มาอีกแล้วครับ big win มาอีกแล้วครับ นะครับแตกง่ายปานนี้พี่น้องครับนะฮะแตกง่ายปานนี้พี่น้องครับ นะครับนะสวยๆเลยสวยๆเลยเอาอีกสี่ร้อยบาทสวยๆฮะสวยๆนะครับ bet ละสี่สิบบาทนะครับสวยๆครับแตกดีนะพี่น้องครับเกมนี้แตกดีแนะนำแนะนำ นะครับแนะนำเลยพี่น้องครับแนะนำเลย เอามาอีกแล้วพี่น้องครับติดติดต่อเนื่องไม่แบบนี้สวยๆโอ้โหอยากเห็นตัวอบน้ำผึ้งจังเลยเอามาอีกแล้วครับผมนะเอออยากเห็นแพนด้าอบน้ำผึ้งเหลืองๆจังเลยว่ะ แม็กสามตัวทีเถอะ <laughs> นะแม็กสามแถวทีเถอะ นะครับ ไปต่อครับพี่น้องครับไปต่อโอ้โหช่องกลางไม่มานะน่าเสียดายน่าเสียดาย นะครับไปต่อครับไปต่อ ไปต่อฮะไปต่อนะครับถ้วยกากับแพงคือกันพี่น้องครับถ้วยกาน้ำร้อนกับแพงคือกันนะครับนะเอามาอีกแล้วพี่น้องครับสวยนะยังไหนอยู่ยังไหนอยู่พี่น้องครับยังไหนอยู่ นะครับยังไหนอยู่ยังไหนอยู่ อ่ะ น้ำมันอีกจานหนึ่งพอแล้วพี่น้องครับนะครับผู้ใดที่มือว่างๆพี่น้องครับมักเออมักแล้วก็ชอบนะครับพี่น้องครับฝากกดถูกใจฝากกดติดตามฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับในคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ